สวัสดีค่ะ ชาววันพุธมาดูดวงโชคลาภกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไปค่ะ ถ้าสนใจดูดวงการส่วนตัวทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้นะคะ มาดูว่าถ้ามีโชคมีลาภบ้างไหม ขึ้นราชินีพระจันทร์ค่ะ หรือนักบวชหญิงนะคะ ให้ไปขอบุญขอโชคขอลาภกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะนำโชคนำลาภมาให้ค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง The Emperor นะคะ เลข 4 ค่ะ 5 ถ้วยเลข 5 นะคะ 4 ดาบเลข 4 ค่ะ เลขนำโชคเลขดีๆสำหรับชาววันพุธนะคะ มีเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 4 นะคะ เป็นเลขดีๆสำหรับท่านนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ ท่านสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวเลขได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ